คุณเชื่อเรื่องความบังเอิญไหมครับ ผมบังเอิญเดินทางมาในสถานที่ที่เป็นภาพหน้าจอของตัวเองมาตลอด 5 ปีแบบไม่รู้ตัว คือตอนที่ผม plan ทริปเนี่ยผมตั้งใจเว้นเอาไว้วันหนึ่งกะไว้เป็นวันว่างไปเที่ยวในเมืองขำๆแต่น้องที่ไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยเขาก็บอกว่าให้ลองไปที่นี่สิมันอยู่ใกล้โตเกียวนะแล้วก็สวยมากๆผมก็เลยตัดสินใจแบบปุบปับทันทีครับตอนเที่ยงวันออกเดินทางจากที่พักเพื่อไปที่คามากุระ เมืองเล็กๆที่ใช้เวลาเดินทางไม่นานจากโตเกียวแล้วผมก็นั่งรถไฟมาลงที่สถานีคามาคุระโคโคมาเอะ พอผมมาถึงที่สถานีเนี่ยแม้จะมีคนพลุกพล่านแต่ว่าบรรยากาศคือดีมากถือว่าโชคช่วยมากๆที่ผมออกเดินทางในช่วงบ่ายทำให้ช่วงเวลาที่ผมมาถึงคามาคุระโคโคมาเอะเนี่ยมันเป็นช่วงเวลา golden hour พอดีและพอมาถึงเนี่ยก็ได้รู้ครับว่าที่นี่เนี่ยถูกใช้เป็นฉากในอนิเมะด้วยนะใครรู้บ้างว่าเรื่องไหนคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับซึ่งหลังจากที่ผมเดินออกมาจากสถานีเนี่ยวิวที่ได้เห็นวิวแรกก็คือวิวทะเลที่มีทางรถไฟตัดผ่านพร้อมกับเห็นลุงฟูจิอยู่ไกลๆที่ปลายทะเลด้านนู้นบอกเลยว่าหิวใจมากๆแล้วก็ใช่ครับความบังเอิญก็ได้เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยแหละครับต้องขอเล่าย้อนไป5ปีก่อนช่วงที่โควิดระบาดหนักๆเนี่ยด้วยความที่ผมคิดถึงญี่ปุ่นมากๆครับเพราะว่าตอนนั้นไม่สามารถเดินทางได้ใช่ไหมผมก็เลยไปหา save รูปใน Pinterest ครับมาตั้งเป็นหน้าจอโดยที่ไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนในญี่ปุ่นซึ่งตลอดระยะเวลากว่า5ปีเนี่ยผมก็เปลี่ยนภาพไปมาตลอดไปตั้งรูปแฟนบ้างไปตั้งรูปหมาบ้างแต่ก็จะเปลี่ยนกลับมาตั้งรูปนี้เสมอโดยที่ไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนซึ่งวินาทีที่ผมเนี่ยได้มองออกไปที่ทางม้าลายอันนี้ผมนี่อึ้งไปเลยเพราะผมจำได้แม่นครับว่านี่เนี่ยคือภาพหน้าจอที่ผมตั้งมาตลอดผมเลยรีบบอกให้แฟนผมเนี่ยถ่ายรูปไว้ทันทีครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาที่แห่งนี้แถมเป็นการมาที่แบบไม่ได้เตรียมตัวแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจมาอีกใครจะไปคิดครับว่าสถานที่ที่ผมไม่รู้จักแม้กระทั่งชื่อมีเพียงแค่ทางม้าลายกับเสาไฟจราจรในตอนนั้นจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมได้มาในวันนี้บอกเลยว่าที่นี่อาจจะไม่ใช่จุดหมายปลายทางใหญ่ๆสำหรับใครหลายคนนะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยมันเป็นความบังเอิญที่ทำให้ผมเนี่ยได้มีโอกาสกลับไปเชื่อมโยงกับความทรงจำเล็กๆในอดีตในช่วงเวลาที่ผมอยากเดินทางมากที่สุดแต่ว่าไปไหนมาไหนไม่ได้เลยแต่วันนี้ผมกลับได้มาเห็นภาพนั้นอยู่ตรงหน้าตัวเองมันทำให้สถานที่แห่งนี้สำหรับผมเนี่ยมันมีความหมายมากกว่าเดิมครับ ซึ่งถ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวโตเกียวแล้วมีเวลาว่างสักหนึ่งวันเนี่ยผมก็แนะนำให้มาที่คามากุระนะที่ที่ผมมาเนี่ยเป็นแค่สถานที่ที่เดียวเท่านั้นแต่ที่นี่เนี่ยยังมีที่เที่ยวสวยๆอีกเยอะเลยครับแล้วผมก็มั่นใจมากๆฮะว่าผมเนี่ยจะกลับมาอีกแน่นอนใครที่มีโอกาสไปมาแล้วเนี่ยก็เล่าให้ผมฟังหน่อยนะครับยังไงวันนี้ไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ